จากการผจญภัยสุดเร้าใจของ Cascadia สู่การเดินทางครั้งใหม่สำหรับน้องๆ หนูๆ กับ Cascadia Junior ในเกมนี้น้องๆ จะได้มาแข่งกันรวบรวมจากพื้นที่ต่างๆ และรวบรวมสัตว์ป่าชนิดต่างๆ เพื่อมาสร้างระบบนิเวศอันหลากหลาย ในเกมนี้ครับน้องๆ จะได้ฝึกพื้นฐานของการเล่นบอร์ดเกมแบบ set collection การจัดรูปแบบรวมไปถึงช่วยปูพื้นฐานในการเล่นบอร์ดเกมอื่นๆ ต่อไปในอนาคต เกมนี้นะครับเป็นบอร์ดเกมสำหรับเด็กและครอบครัวเล่นได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คน ใช้เวลาเล่นประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แนะนำผู้เล่นอายุประมาณ หก ปีขึ้นไปนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการจัดเตรียมเกมและวิธีการเล่นนะครับผมอย่าลืมกดติดตามพวกเรากันไว้นะครับผมกับ Tower Tactic Game นะครับตามช่องทางด้านหน้านี้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารและอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆของพวกเรานะครับ วิธีการจัดเตรียมเกมครับบอกเลยว่าง่ายมากๆ เริ่มจากการแจกกระดานทิวทัศน์ตรงนี้นะครับให้กับผู้เล่นทุกคนคนละหนึ่งแผ่นนั่นเองก็วางไว้ข้างหน้าผู้เล่นได้เลย อย่างในตัวอย่างนี้จะเล่นกันทั้งหมดสองคนนะครับต่อไปเราจะมาดูส่วนของแผ่นถิ่นที่อยู่บ้างนะครับก็คือแผ่นทายตัวนี้เลยนั่นเองสำหรับแผ่นถิ่นที่อยู่ตรงนี้ครับผมในหนึ่งแผ่นนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยแผ่นหกเหลี่ยมติดกันสองชิ้นแบบนี้นะครับขอนับรวมเป็นหนึ่งแผ่นนะให้เราเตรียมแผ่นตรงนี้ครับสิบเอ็ดแผ่นต่อหนึ่งผู้เล่นนะครับก็สิบเอ็ดคูณจำนวนผู้เล่นได้เลยและบวกไปอีกหนึ่งส่วนแผ่นที่เหลือที่ไม่ได้ใช้ครับเก็บลงกล่องได้เลยส่วนแผ่นที่เราเตรียมเอาไว้ใช้นะครับให้เราสลับคละกันนะครับผมและแยกเป็นกองๆได้เลยนะครับและเปิดออกมาสองชิ้นนะครับแบบนี้เลยนะ ต่อไปครับผมเราจะมาดูส่วนของโทเค็นต่างๆกันบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมเราจะมีการ์ดสัตว์ป่าทั้งหมดห้าชนิดนะครับให้เราเลือกด้านได้นะครับผมสำหรับการเล่นครั้งแรกหรือเล่นแบบง่ายๆชิวๆให้เลือกด้าน A นี่แบบนี้ หรือถ้าอยากเพิ่มความท้าทายครับสามารถปรับเป็นโหมดยากได้โดยการพลิกเป็นด้าน B อ่าแต่อย่างตัวอย่างนี้จะขอเล่นเป็นด้าน A นะคะต่อไปครับให้นำโทเค็นสัตว์ป่านะครับตัวกลมๆนะครับแบบนี้นะครับวางไว้ข้างบนของสัตว์ป่าที่เป็นชนิดเดียวกันได้เลยและโทเค็นภาพสัตว์ป่าครับคือตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับวางไว้ด้านล่างของสัตว์ป่าที่เป็นชนิดเดียวกันต่อไปจะเป็นโทเค็นทิวทัศน์นะครับเป็นภาพทิวทัศน์แบบนี้นะครับอ่ะก็วางเป็นกองๆไว้ตามชิ้นของเขาได้เลยหลังจากนั้นครับผมให้เราทำการเลือกผู้เล่นคนแรกนะครับและผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับแผ่นทายถิ่นที่อยู่แบบนี้นะครับคนละหนึ่งชิ้นนะครับวางไว้ข้างหน้าตัวเองเป็นแผ่นเริ่มต้นนั่นเองหลังจากแจกแผ่นเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกัน วิธีการเล่นเกมนี้ครับเราจะเล่นกันเป็นตาตาเริ่มจากผู้เล่นคนแรกและวนซ้ายตามเข็มนาฬิกาเมื่อถึงตาของผู้เล่นให้เราทำการเลือกแผ่นพื้นที่ที่เราชอบหนึ่งแผ่นจากสองแผ่นที่เปิดเอาไว้เลือกแผ่นไหนก็ได้เลยนะหยิบมาปุ๊บก็นำมาวางต่อการเป็นพื้นที่ของเราแต่การต่อก็คือจริงๆแล้วจะต่อยังไงก็ได้ให้ด้านติดกันก็พอนั่นหมายความว่าเราจะวางหมุนหรือเปลี่ยนมุมยังไงก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ให้พื้นที่ที่เป็นสีเดียวกันหรือสัตว์ชนิดเดียวกันติดกันไว้ก็จะดีกว่านะหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วให้เราทำการเช็คว่าสิ่งที่เราเพิ่งวางไปมีสัตว์ชนิดไหนติดกันสามตัวหรือไม่ในรูปแบบใดก็ได้นะครับอย่างนี้ยังไม่ติดนะก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเป็นตาของผู้เล่นคนถัดไปโดยเราจะต้องทำการเติมพื้นที่นะครับหนึ่งแผ่นเพื่อให้มีครบสองแผ่นเสมอนะก่อนที่จะเข้าสู่ตาของผู้เล่นคนถัดไป สมมติว่าวนกลับมาถึงตาเราอีกครั้งหนึ่งเรามีการหยิบแผ่นมาเพิ่มนะครับแบบนี้อ่ะซึ่งอย่างกรณีนี้เรามีหมีติดกันครบสามตัวแล้วให้เราทำการหยิบโทเค็นน้องหมีทั้งสามตัวมาวางในจุดที่เขาติดกันได้เลยแบบนี้ อ่ะหลังจากนั้นครับเราก็จะได้โทเค็นภาพสัตว์ป่ามาหนึ่งชิ้นสำหรับสัตว์ชนิดเดียวกันก็คือจะได้ภาพน้องหมีมาหนึ่งชิ้นนั่นเองสำหรับภาพนี้ครับให้เราวางลงไปบนกระดานทิวทัศน์ของเราได้เลยซึ่งแน่นอนว่าจะวางตรงไหนก็ได้ตามความชอบของเราได้เลยนะอ่ะเราก็จะเล่นกันแบบนี้ครับวนไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนจะได้เล่นการครบคนละสิบตาถ้าทุกคนเล่นครบสิบตาแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงการคิดคะแนนในช่วงของการจบเกมกัน อ่ะย้ำอีกสักเล็กน้อยนะครับเกมนี้จะจบเมื่อเราเล่นกันครบคนละสิบตานะครับนั่นหมายความว่าจะเหลือโทเค็นพื้นที่หนึ่งชิ้นที่ไม่ได้หยิบนะครับทีนี้ครับผมเราจะมาเข้าสู่ช่วงของการคิดคะแนนกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเช็คจำนวนของโทเค็นทิวทัศน์ที่เราได้รับก่อนนะครับจากที่ระบุไว้บนกระดานเพื่อนตรงนี้เลยนะครับตอนจบเกมให้เราดูกลุ่มของพื้นที่แต่ละสีนะครับที่ติดกันถ้าสีเดียวกันติดกันครับตั้งแต่ สามถึงห้า ชิ้นเราจะได้โทเค็นภาพทิวทัศน์หนึ่งชิ้นที่ประเภทเดียวกันถ้าเราติดกันตั้งแต่หกชิ้นขึ้นไปเราจะได้สองชิ้นแทนนะครับอ่ะมาลองดูของจริงเลยดีกว่าครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับที่ผมได้เล่นเอาไว้นะครับเริ่มจากข้างบนครับผมพื้นที่ภูเขาติดกันสามชิ้นนั่นหมายความว่าเราจะได้ทิวทัศน์ภูเขามาหนึ่งชิ้นนะครับวางบนกระดานทิวทัศน์ของเราได้เลยต่อไปเป็นพื้นที่สีเหลืองที่ติดกันสามชิ้นนะครับเราก็จะได้โทเค็นมาหนึ่งชิ้นเหมือนกันต่อไปพื้นที่ป่าครับติดกันสี่ชิ้นอ่ะก็ยังได้หนึ่งชิ้นอยู่นะเป็นโทเค็นรูปต้นไม้แบบนี้ส่วนพื้นที่น้ำครับอันนี้ติดกันหกชิ้นเลยแสดงว่าเราจะได้โทเค็นน้ำสองชิ้นเลยนั่นเองอ่ะทีนี้ครับเมื่อทุกคนวางเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับสำคัญมากนะครับสำหรับโทเค็นทิวทัศน์ต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทิวทัศน์หรือว่าโทเค็นสัตว์ป่าเหล่านี้ครับห้ามแอบพลิกดูด้านหลังระหว่างการเล่นนะเพราะอะไรเพราะว่าในตอนจบเกมครับเราจะนำทั้งหมดเหล่านี้ครับมาพลิกทีเดียวแล้วเราก็จะนับจำนวนลูกสนที่เราได้นะครับทั้งหมดรวมกันเลยบนกระดานของเราผู้เล่นที่มีจำนวนลูกสนรวมเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปในเกมนี้นั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของวิธีการเล่น Cascadia Junior หากชอบคลิปสอนเล่นของพวกเรานะครับอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับเกมอะไรรอติดตามนะครับบ๊ายบาย